ทุกคนต้องคิดไม่ถึงแน่ ว่าน้องหมาพวกนี้จะทำได้ขนาดนี้ ขอมือหน่อย
โอ้ยแค่นี้ชิวๆ มียากกว่านี้ไหม
นั่งยองยกขาพร้อมกันสองตัว
โอ้เก่งอ่ะ
นั่งนิ่งขนาดนี้ได้ไงอะ
นี่นี่นุชเดี๋ยวทำอะไรให้ดู หมาไต่ถังเคยเห็นเปล่า
เดินสองขาหูมีเลี้ยวซิกแซกด้วย แล้วนี่จะทำอะไรอะ
โดดดึง ดึง ดึง เอานุชโดดตามมา
แล้วถ้าหัวฮุลาฮูปอันนี้วางลอยอยู่ตรงกลางจะข้ามได้ไหมโอ้จะ
โอ้โหชิวๆเอาสักกี่รอบอะนุช
แล้วถ้าถือไว้บนหัวจะกล้าข้ามเปล่าเฮ้ยยังพูดไม่ทันจบเลย
เดี๋ยวโดดให้ดูอีกที
ยังเก่งอะแล้วนี่เห็นครูฝึกเขาทำแบบนี้กระโดดข้ามตัวคนได้เลยเหรอไหนไหนเอาบ้างเอาบ้าง
ลิชิโกโก้จ้า
เราเต้นรำกับน้องก็ได้ วิ่งแข่งกับน้องก็ได้
ดูซิใครจะชนะ
เตรียมตัว ระวัง ไป ออกตัวพร้อมกันทำไมโดนแซงหมดเลยอะ
ไม่ทันเลยอะสักตัว
น้องๆรอเล่นกับทุกคนอยู่ที่เดอะซีเน